สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ToomTam on tour ดังที่ท่านผู้ชมฮู้อยู่แล้วว่า ปัจจุบันสปปลาวเฮากำลังพบกับวิกฤตการณ์ขาดแคลนน้ำมันอย่างหนักหน่วง และก็ยังถูกจัดอยู่ในอันดับ หก ของโลก ประเทศที่มีอัตราเงินเฟ้อสูงสุดตามสำนักข่าวหลายสำนักข่าวได้รายงาน ซึ่งท่านสตีฟ เฮนเก้ ศาสตราจารย์ทางด้านเศรษฐศาสตร์ประยุกต์ ผู้ก่อตั้งและผู้ร่วมการของสถาบันเศรษฐกิจโลก สุขภาพและ Study of Business Enterprise and Johns Hopkins University ให้ฮู้ว่าการจัดอันดับของอัตราเงินเฟ้อทั่วโลก ซึ่งมีทั้งหมด สิบห้า ประเทศ ปัจจุบันลาวเฮามีสถิติอยู่นำ อัตราเงินเฟ้อแม่นไล่จากเปอร์เซ็นต์อัตราเงินเฟ้อแบบกระโดดขั้น ซึ่งเป็นเรื่องน่าตกใจหลาย ที่สปปลาวเฮาติด หนึ่งในสิบ ของประเทศที่มีเปอร์เซ็นต์อัตราเงินเฟ้อสูงสุด และเป็น หนึ่งในหก ของโลก ซึ่งรองจาก ห้า ประเทศ ในนั้นก็จะมีประเทศซิมบับเว ประเทศเลบานอน ประเทศศรีลังกา ประเทศตุรกี ประเทศเวเนซุเอลา และประเทศลาว ซึ่งจัดอยู่อันดับ หก และมีประเทศกานา อาร์เจนตินา อิหร่าน ยูเครน ปากีสถาน ซูดาน ไนจีเรีย ซีเรีย และอียิปต์ตามลำดับ ซึ่งปัจจุบันแล้วเราเห็นได้ว่าพี่น้องชาวลาวเฮากำลังพบวิกฤตการณ์ขาดแคลนน้ำมันอย่างหนักหน่วง เห็นได้จากการไปซื้อน้ำมันหลายๆปั๊มก็มีน้ำมันจำกัดที่จะจำหน่ายให้กับลูกค้าชมใช้ บางปั๊มก็บ่มีน้ำมันจำหน่ายและก็ได้ปิดโตลง อันเฮ็ดให้มีผลกระทบอย่างหนักหน่วงให้กับพี่น้องชาวลาวทั่วประเทศ ดังที่ToomTamก็ได้ไปถ่ายคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการไปเติมน้ำมันของพ่อแม่ประชาชนอยู่ในอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เห็นได้ว่ามีพบปัญหาหลายด้าน โดยเฉพาะแม่นการขาดแคลนน้ำมัน เห็นหลายคนก็ได้เอารถไปใส่น้ำมัน และก็เอาตุกน้ำไปใส่เพื่อรองรับและก็กักตุนไว้ใช้ในยามที่จำเป็น และหลายแหล่งข่าวก็ได้ไปสืบว่ามีการประกาศออกมาว่าห้ามใส่ตุกน้ำ อันเฮ็ดให้พบปัญหาหลายด้าน โดยเฉพาะแม่นผู้ที่เฮ็ดเกี่ยวกับเรื่องการกสิกรรม ชาวกสิกร โดยเฉพาะแม่นชาวไร่ชาวนา ก็ต้องได้เอา ອຸປະກອນຕ່າງໆ โดยเฉพาะแม่นเป็นเครื่องจักร เป็นรถไถก็ต้องได้เอาไปเติมน้ำมันอยู่ปั๊มโดยตรง อันนี้ก็จะเป็นสภาพการที่เกิดขึ้นอยู่บ้านเฮา บ่เพียงแต่การขาดแคลนน้ำมันเท่านั้น การขาดแคลนน้ำมันเฮ็ดให้สินค้าต่างๆกระโดดโตสูง โดยมีอัตราการเพิ่มราคาขึ้น โดยเฉพาะแม่นเครื่องอุปโภคบริโภค สำหรับเครื่องบริโภคแล้วแม่นมีอัตราเพิ่มขึ้นแบบทบครึ่งและก้าวกระโดด ซึ่งเฮ็ดให้ชีวิตการเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องพบปัญหาหลายด้าน อันนี้ก็จะเป็นภาพเพียงส่วนหนึ่งที่ ToomTam ได้เอามาให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่ง
ปั๊มพีละฝากคุณ โอ้ <laughs> โอ้ยังใส่ได้อยู่ ยังออกอยู่ โอ้โห <laughs> ยาใส่น้ำมันท่านผู้ชมเบิ่งไง <laughs> ล้นละล้น ไอ้ใส่พี่ก่อนทาโดดเลย ยับไปก่อน เต็มเลยเต็มเลย เต็มเลย เอาห้าสิบก็ได้
รถมาทางนี้แม่รถทางนี้เขาออกก็มาทางนี้ตัว ทางนี้คัดซ่าด้วย ทางนี้ก็ออกก่อน
อ๋อใส่ให้ก่อน อ๋อที่ล้นแล้วบ่เนี่ย
เจ้าหน้าที่มันน่าจะ
โอเค
ไม่ต้องไปให้ข้างหน้าเลย
ใส่บ่ฮะนี่พี่
ให้คนต่อคิว
อ่ะ
แป๊บนึงมาดู
เอาให้เฮาได้ห้าสิบ
สองพัน
หยุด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 
ก่อนนี่ละข่อยก่อนต่อคิวข่อยนี่นะ
แป๊บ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 เบิ้งข่อยสิเอามือจ่ายเอ้ย
จ้าจ้าเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เห็นบ่เห็นบ่
อ๋อชอบมาอยู่นี่น่ะ จะข่อยมาตำลังนี่เป็นเดียว
ได้ครับ
ดูเงินห้าสิบพัน
ครับ
จับตุ๊กในเบา
วางไว้เพื่อ
คิวกูที่เราคิวขวดแล้วก็ยัง
วาย
มาด้วยสุดเลย
เอาออกสิเพื่อ
คอยว่า
ตุ๊กเดียววางยาว
ลูกเดียวนั่นแหละห้าพันแล้วไปเอารถไฟฟ้าไปทางยาวพุ่นได้สองชั่วโมงแล้วไป
สองชั่วโมงนะเปิดปั๊มยังมาในฮอชั่วโมงจ้ะ
ก็โยกกันไปนะ
มาถามาถา
ห้าพัน
อันนี้ของเขา
เบิ่งเด้อหัวหางหางกระไต
ครับเรียบร้อยของเขา
เด็กเด็กเห็นบ่
เอ้ย
เอาให้เฮาห้าสิบ
เอ้ยของค่อย
แป๊บแป๊บแป๊บ
แอปเติมอย่างนี้ได้ไหมได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ต้องวางใช่ไหม
ต้องวางต้องวางต้องวาง
จับจับ
จับก่อนจับก่อนมันคุงอันนี้นะมันคุงอันนี้
โอ้ย
อ้าว
เด้อเด้อหัวเด้อ
อ่า
ของใครก่อนไป
โอ้ยของเขาอะ
แป๊บแป๊บแป๊บเบิ่งผู้บ่าวนี่ก่อนมา
ของเขาก่อน
ไล่เฮาเด้อไล่เฮาเด้อ
ได้หมดได้หมด
สองตุ๊กสองตุ๊ก
ได้หมด
เดี๋ยวสิออกไปนอกเลยบัดนี้ ของของเขาเด้อสองตุ๊กเด้อ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศตัวจริงที่ ToomTam ได้นำมาประกอบกับบทความในมื้อนี้ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง ToomTam on tour เด้อหวังว่าประชาชนลาวเฮาจะผ่านวิกฤตการณ์ทางด้านขาดขาดแคลนน้ำมันอย่างไววาและก็กลับเข้าสู่สภาพปกติ เอาเป็นว่าขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง ToomTam on tour เด้อแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี